ักนี่ครับเจ้าพระพุทธทานมาบล็อกมาทายบล็อกคือว่ามาหย่างทายออกกำลังกายอยู่ในเแ็บของมีคลิปกินหลายพูดพี่น้องตาจุตุบ่็ได้ออกกำลังกายเลยหลายเดือนละเดี๋ยวสีอ,ออกกำลังกายในสิบพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่งเนาะว่า,าบรรยากาศเข้มข้องหลังที่เพิ่นได้คลายล็อกดาวน์แน่แล้ว ว่าทุกคนใส่ชีวิตในใดนอยู่ในเขียมค้องสวันรักษะให้ท่านผู้สมติดตามสมได้ดอ Have you ever met someone you could not get my dad Have you ever been in love so deep there's no way out I wish I could explain your own ้ภาไทยลาวมุกหารันจนเห็นทางเหนือนั้นเเห็นดีแน่หนึ่งตอนนี้พันกามีแต่ให้รถชิ้นค่าขารถวนุบคคลยังบริขารเราจะไปหาปลานะ คื้นก่อนนี่เป็นล็อกดาวน์เนี่เพื่นชิบ้าเห็นป่ะฮะเนื่อหาปลาเลยนะตอนนี้เป็นค่ายล็อกดาวน์ออกแล้วเนาะก็ไปหาปลาได้เลยเฮือออกจะฟังเลยตะกินคึ้น,นนะบุกทหาน,นอ่ะไปเนาะ มืดนีน่ยหนึ่งเนาะก็ขอโทษขออภัยลายพระว่าแสงมันเริ่มเบิดแล้ว <c oughs> เป็นฤดูฝนเนาะตะเวนกระโบเฮนพี่น้องอ้น่ยอ่ะอย่างออกกำลังกายกันเลยทุกทีไม่ลาวัดระดับน้ำพองมาจน ชื่อคือเท่าน,นี้สิบสามเมตรสิบสามเมตรคอ,อลุ่มสุดหึงสิบสองเมตรสิบสองเมตรชือคือเนื้ทึ่งไปดเนะไม่ลาบันแขกน้ำแต่จะเป็นเฮื่อสินค่าขามคนทรงระวังประเทศเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่งปิดก่อนนะเนาะเพิ่งปิดช่วงโควิดนี่แหละ แต่เหือเพืานา้านใหเพื่นใหนหยุดเลยเนาะยังเปิดเลย ตัวน,นี้ก็จะเป็นโซนบนหลินอคล้ายๆกับฟิตเนสอะละนะชุมวนด้นมหลินมาออกกําลังกายไยังมาใช้บริการได้ตึกรามบันส่างกําลังสางมูดอาหารเป็นพัฒนาตึกขึ้นสูงขึ้นหลย วัสด,ดีมุกดาหาร love you love you? ตัวทีเป็นหอแก้วนะเทินเทนคือเขามนโนลมเห็นองค์พระใหญ่อยู่ทา่นูเขาฝ so no นตกได้สองสามเมื่อกลาวอากาศก็ชื้น,น,นขึ้น <c ười> I feel so complete เผื่อพยุเขาນนช่วงหลักกลางของเขาแล้วเนะ ฝนต,ตกได้สองสามวันแล้วจะเห็นสังเกตเห็นฟ้าทุกขึ้นเนาะทางบุกาหารอะไรทั้งฝั่งขว้าผูคนก็เริ่มร้ายแล้วทั้งออ i กระตุ้นใคร ม so ีเป็นสนามเด็กหลิดนะพวกค้องพา้พา,ล,าล้านานผลิต ผู้ใหญ่ลินได้ตอนนี้สลับเอ็นกายออกกําลังกายกิดหลินเอหลินแอลหลินคลาสเป็นไาล่าตอนนี้ก็สางสำเร็จประมาณนี่ฮะกระหับหมอมหับกันวัง ปีนี้นี่นะสวนตัวนี้อ่าหลังจากสําเร็จสวนตัวนี้แล้วนก็การก็สั่งอ่ากันเจือนนี่แหละก็สั่งต่อเลยก็สิยาวไปสุดหอดอ่าประมาณหอดพวกไฟฟ้านะครับของการไฟฟ้านะ เดือดดาวสวรรค์น,นี่แหละเต้ตอนนี้เป็นกำลังก่อสร้างใหม่เดือดลงฐานลงยังเรียบร้อยนอะยาวไปหาวคุณตอนนี้ก็จะเป็นเฮือที่กะเจ้าดูดแต่ดูดไา้นี่ข้นมะทมนี่เนาะตอนนี้ตีนสลบมันก็จะยูพี่อ่าเดินแทๆก็ชิตกอยู่ประมาณนี้พี่อนเนาะซ้ำกันเพี่ละ ประมาณนี้ซื้อไปเลยตนนัวนี้ตีนตีนของสลบมันเนาะเนี่ยแสงบ่มีพี่น้องแสงน้อยมือ้อนี้ก็เลยว่าสีมันมืดนิดนึงเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆมันบ่มีแสงแดดขอขับเจเ้าก็นเร็วอยางมาห้าโมงตอนนี้ก็ประมาณอ่าบ่ได้เอาโมงมาสักเนาะตอนนี้ประมาณ

ตึงเงียนได้มาซสวรรค์มาสวรรค์บ่โดยเงนย่องได้ล่ะขึ้นมาเจ็มาเจ็ลพักรบ,บกออกแต่มาทุกมือ้อบ่ออกากาบงมืม้อโมา,า้คนหลายบแต่ละมื้อาสั เดียกับใจายเดอวย กได้มาประมาณอ่าส่มงหนึ่งเนาะเดี๋ยวครับเจ้าขอปิดคลิปกันเลยพี่นอ้องใครมักไปชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ครับจเจ้าด้ยวยเพื่อเป็นกำลังใจในการอีกคลิปต่อไปโชคดีสุขสุขคนเจอกันใหม่ในคลิปหนะ้า